ถ่ายคลิป ให้เอาจูนเลยวะ
มือแล้วบ่อันนี้ดิ
ไม่ได้ยัง
ขอพักครึ่งวันนะพรุ่งนี้
ทำไมครับ
ฮะ
ทำไมครับ
ผมจะไปเคลียร์แถวครับ
เคลียร์แถว ผม170
ติดแถวเหรอ
ใช่
เรียนไงให้ติดแถว
ไม่ได้เรียน
อ๋อเข้าแถวไม่ทัน
เข้าใจไม่ทัน เข้าเช้าเกินไปเข้า7:50เนาะเข้าทันเนาะ
หนาว
ไปเอิญมาเอิญจูนได้ไหมเอามาซากัน
มา
เอามาซากันเอาใหญ่สร้างอะ
จุน
ซากันใหญ่สร้างมาละ ไปเอาบักนัดไป
เอาบ่มีบักนะ
หุ่นอยู่หลังเต็มอยู่ พี่เราใส่วะ
ขี้คร้าน จะเอารถไป ไอ้รถ บ่มีดอก
รถเข็นรถพยาบึกเด้อ
ให้มึงก็ไปบ้านใหญ่ๆเราอะ
หยาอยู่ใส่หยามันเบิดล่ะ เอ้ยเอาหยากันได้ไป
ฮะ
ไปหน่อยพาเนาะอายเอาไปเอา
หยัง
หยาสร้างไปก่อนนอนไป
อยากนอนทำ
เจียวไปใส่ เจียวดิ อ๋อ
ใส่ตัวละกิน
หอบใหญ่ๆก็พอแล้ว เอาอ้อยก็ได้นะอ้อยก็มี บัว โอ้ยดอ ขาดเบิด ขาดเบิดเองอะ กินข้าวแล้ววะจุน อืม กำลังจะกิน ให้บัวดิให้บัวดิไหม เดี๋ยวให้ใส่ให้ผู้ใดน่ะ เอาไผ่ตัวไหน อ๋อ บัวว่ายังไม่ได้กินเลย บัวบานยังไม่ได้กินอะไรเลย กินก่อนนอนแล้วก็จบครับ ปาดบัวเลยเอียง ไม่กล้าเอาสายยางให้นะครับ
อ้าว
แอบนายมาดู เอ้า
เอามัน
หากินซะบ้างแล้ว
อันนี้ให้เราบอกไอ้ลำพูดไหม ให้บุญ หลายวะ
เออว่า
ฮะ เอา ไปแบกไว้ มันมัดไว้ตัว
เนี่ยก็อ่อย
นี่ดิเขามัดไว้อยู่ แบกมาให้สั่ง
อ๋อ
เอาอ้อยคนละหอบอะแล้วแล้วไป จบ ราชบัว
เชิญจ่าวะ
ชื่นเป็นยัง
เป็นแม่วะ
โอ้โห ชื่น
อะไร อย่านะ
อย่านะเว้ย
ยืมทอง
ไอ้ชื่น
หาทำ
อย่าหาทำมันชื่นอย่าหาทำ
เอียงบัวเอียงบัว
อ่อยคนละลำ คนละอันนี้เปล่า
ว่าเป็นหนาวเลยร้อง ว่าหนาวหนาวสั่งทีเนี่ย
ให้หมดเสียงเลย นาย เอาอ้อยอีกตัวละมัดไป
เออ
อาทีนึงอาทีนึง อาทีนึง เอาเข้าไป
ไม่เป็นยังไงล่ะ
อิ่มแล้วพอแล้ว
ไปกินเอ๊ะบุญกินยังวะ
กินยังไปเบอร์ค่อยนำปะ เอ๊ะบัวไหม สูงจังเลย อย่าให้แตกหนุ่มนะ เอ๊ะกินเดินไปทำไมลูกเฮ้ยลูกลูกรัก กิ๊ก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 ว้าวว้าวไม่ต้องเล่นไป ด้วยพลังของเสือ ไม่ให้เล่นแล้ว ดู น้องจูนขยันขันแข็งนะครับ เอาอ้อยให้ช้างคนละมัดแล้วก็จบนะฮะ สำหรับค่ำคืนนี้ แต่ที่จริงถ้าเอาให้สักตอน เย็นก็ได้นะครับก็แล้วแต่ ต่อไปรับหน้าที่ใครดูแล คนละตัวคนละตัวก็จบไปนะ เสกก็แบกมาแล้ว บัวโตเร็วมาก สักพักแป๊บแป๊บได้เมียใช่ไหม แป๊บได้เมีย ข้างหน้าเลยครับพี่เสกข้างหน้าเลยครับ นี่เลยครับ นี่เลยครับ บัว ป้าโถบ้านนี้มันก็ใหญ่เถอะวะ ระวังเด้อระวังบัวนะ ช่วงนี้บัวห่วงอาหาร
อืม
เหลือตรงไหนอีก
อืม
เหลือโนกับไพบูลย์อีกรอบนึงพอดีเลย
เริ่มมันแล้ว
ฮะ
หนาใหญ่แล้ว
ไปไหนบัว
หนาใหญ่แห้ง
เหลือตัวไหนวะ ไปลูกพี่อีกรอบนึง จบเลย ทีหลังพี่ก็
ไหนเริ่มตัวไหน
เหลือนาโนกับนั่นก็พอดีแล้ว บางลาอีกรอบนึง
สินใจยัง
ถึงใจได้แล้ว เหลืออันนึง
นาโน่
เหลือนาโน ถ้าคุณอยากไม่เหนื่อยก็เอาน้ำให้ช้างเหมือนไอ้สิทธิ์อะ <laughs> บัวบานจ๋า แม่แม่พร้อม เฝ้ากันนะครับ เตรียมตัวเฝ้ากันอย่างวันนี้ เดี๋ยวผมจะให้แม่แม่เฝ้านะ วันนี้น้องๆสิทธิ์น้องเสกเอ้า บริวารได้มาเหรอวันนี้
ไม่ได้มาผมไม่มารับเอาพรุ่งนี้ก็
บริวารเน็ตบริวารจังบริวารอะไรนี่
ไม่ได้มา
ฮะ
ไม่ได้มา
ไม่ได้มา
ใช่ไม่ได้มารับไงไม่มีรถไปรับ
อ๋อ
นะบอสนะ
ได้ เดี๋ยวบัวเห็นบังสิทธิ์ปุ๊บ
ผมห้อง
ทั้งอยากกินทั้งขาอ่อนละเจ้ยเอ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 ้ยตึมลงมาแล้วครับโอ้โห โอ้โหดูคอขึ้นคอเหมือนควายเลยนะ ถ้าเทียบไปควาย5 ปีนี่คือเต็มที่แล้วนะ3 ปีนี่ ชึบโอ้โหดูพุง ดูพุง <laughs> เหลือไพ่บุญ
บัวบัวอยู่บัว I love you.
เอาให้บัวก็ได้ เพราะว่าน้องเขาเอาไปอีกอันนึงแล้ว เอามาให้บัวสองมัดเลยก็ได้ เสก แล้วพูดให้แล้วบ่ ก็พ่ออะไรล่ะ อะชิง เฮ้ยอะชิง
นับนับนับ
แล้วพูดมีหยาเรือบางนั้นอยู่ ยาที่มูหลาเกี่ยวมา
ห้ามเรือนะ
เรืออยู่เอาวันนี้คุณไม่ได้ไปเกี่ยวหญ้าเหรอ
เรือเผือกสวัสดิ์เลยล่ะ
เกี่ยวตอนเช้า
เราจะไป
พรุ่งนี้ไปเรียน
เราจะเกี่ยวตอนเช้าพรุ่งนี้จะไปอะไรนะ
ไปแก้แถว แก้แถว แก้แถว
อะไรนะ
แก้แถว
กินยาแล้วแก้แถวที่
ควานเจ็ดได้เกือบครบแล้วขาดอยู่ประมาณ20,000อะไรขาดอะไรครับ
บัวละบัวละ
ห้าขาดอยู่
เฮ้ย เฮ้ยบักบัว แล้วจอยมื้อนี้ดู อ้อยก็เต็มที่เลย
รู้สึกว่ามันเตี้ยๆตันๆนะ เอา
ฮะบ่เตี้ยเด้อบ่เตี้ยเด้อ
เตี้ยๆตัน เตี้ยๆตัน
บ้านบอกว่าบ้านบ่เตี้ยเด้อ
ผมไม่เตี้ยนะโคตรสูงเลย
อ้าวนอนที่เขาหยอกเฉย ไหนดูเล็บสีชมพูหายหมดแล้วเหรอโอ้หายหมดแล้ว เล็บสีชมพูเราอุตส่าห์ทา ไอ้ยา
ไอ้ยาเกี่ยงไอ้ยา
บัวอ้วนนะครับ
เกี่ยง
ดูนอน กอดงา
ไม่เกี่ยงไหม เล่นนะวะตาบาป
ไปพอแล้วพอแล้วให้บัวบานกิน โอเคครับเดี๋ยวซื้อข้าวมาให้น้องแล้วครับน้องก็จะกินข้าว ผมก็จะให้แม่แม่เฝ้าบัวบานนะครับวันนี้
พูดไหม
รอชมในคลิปต่อไปเดี๋ยวไปหาโต๊ะมาไว้ ให้บัวบานก่อนนะครับสวัสดีครับ